สวัสดีครับผมพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมบ่าวอิสระหนุ่มหน้ามนคนอุดรคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้มีอะไร พาพี่น้องมาหาปลากันเลยพี่น้อง อยู่น้ำสวนนี่ก็ มาหาปลา แต่ว่ามื้อนี้มากับไอ้ ทีมงานเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็เคยเห็นอยู่ดอกว่าหน้าตาเพิ่นกันนั่นแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ คลิปที่แล้ว บ่ได้ ถามชื่อเรียงนามเขาเจ้าเนาะ ครับผมบัดนี้คลิปนี้ต่อไปนี่คลิปที่สองในคลิปนี้ สิไปถามเขาเจ้าว่า ชื่อว่าจังไดเนี่ยประมาณนี้ล่ะเซียนหยังเนี่ยประมาณนี้นะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมลงไปแป๊บหนึงพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวลงไปอีกรอบแป๊บหนึงครับพี่น้อง
หน้าเจอกันไหม สวัสดีทุกคนสบายดีดี
มาฮอดแล้วพี่น้อง
มีความสุขความเจริญครับ
<coughs> ทีมงานบ่าวอิสระก็ล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปที่แล้ว บ่ได้ถามบ่ได้บอกว่าผู้ใดไปนำกันเนี่ย คลิปนี้ FC ถามมาว่าผู้ใดไปนำกันเนี่ยสันว่า มาอีกแล้วครับผม อ้า
สวัสดีครับ
วครับผม
หนุ่มนานครพนมนะครับเด้อ
แนะนำตัว
ครับผมหนุ่มนานครพนมครับผม
หนุ่มนานครพนม
ครับผมไม่คือเก่าคือเดิมหาอยู่หากินหาอยู่หากินเนาะเราชนะเนาะเนาะ
ครับผ ม ครับครับผม
ธรรมดา
คลิปที่แล้ว เพิ่นถาม คือยังบ่บอกแน่ FC ว่านำกันหลายๆคนว่าไปนำกันหลายๆคนผู้ใดแน่น่ะ
อ๋อหนุ่มนานครพนม
ไปถ่ายอยู่ไอ้มื้อนั้นมื้อไปกินข้าวปลา
แม่นแม่นโอ้มวนมวนมือนั่นขอทาขนาดเลย
แม่น คือจังบ่บอกว่าผู้ใดแน่ผู้ใดแน่ผู้ใดแนะนำตัวมันว่า
อ๋อ อ๋อ
มื้อนี้แนะนำตัวแล้วมื้อนี้หมวกแดงเขา
ครับผมคือเก่า
หนุ่มนครพนม
หนุ่มนานครพนมคือเก่าโอ้ยบ่าวอิสระแน่นอนอยู่นะครับเด้อ
ว้าย FC มันถามมานะ
เออ
มื้อนี้
ติดตามเพิ่นนะติดตามคนติดตามเพิ่นอยู่ครับได้การอยู่
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็เลย
มีอย่างเดียวที่ว่าให้ฟังหลายอย่างชีวิตไต้หวันเฮาเนาะ
มื้อ นี้ ครับผมมื้อนี้ก็เลยมาแก้ตัวไหม บ่ได้บอกอีหลีมื้อนั้นขอโทษขออภัยหลายมื้อนั้น
โอ้
<laughs> ลืมเนี่ย
ย โอ้ยบ่บอกเพิ่นเนาะ
แม่นลืมบอก FC มื้อนั้นเอามื้อนี้สิไปหาพ่อใหญ่เดียวยังพาก่อน ไปพี่น้องไป
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเอาทางนี้นี่ทางนี้
โอ้ยพ่อเอ้ยมาฮอดแล้ว แนะนำตัวยังไงนะ
สวัสดีครับ เริ่มครับคนอุบล
โอ
หากินอยู่ไต้หวัน
้ FC ถามมื้อนั้นน่ะไปกินข้าวปลาน้ำกันมื้อนั้นเปิดคลิป4คนอยู่น้ำกัน คือบ่บอกแน่ว่าผู้ใดแน่มาแน่ว่าซั่นว่าชื่อใดแน่ว่าซั่น
บ่
FC ครับ ก็เลยบอกว่า โอ้ยขอโทษขออภัย FC ดอกบ่ได้ให้เขาเจ้าแนะนำตัว มื้อนี้มานำแนะนำตัวแทนบ้านพี่น้อง
ครับ
เอาเมื่อกี้นี่หนุ่มหน้านครพนมมาสั่น
หนุ่มนานครพนมครับ
มื้อนี้บ้านผู้ใดมาสินี่
ผมเสื่อมครับคน ไปอุบล
ครับผม
เกิดนครพนม
โอ
มาไต้หวันครับ
้ ครับผม
บ้านแหครับมื้อนี้
ว่านแหมื้อนี้คือเก่าดิบ
คือเก่าครับดิบๆครับปลาเลี้ยงไว้ครับ
ๆบ่มีการตัดต่อ
บอกครับบ่มีครับ
<laughs> โอเคจัดไปพี่น้อง ผมจะก็ได้ FC ได้บัดนี้อย่าถามมาอิสระอีกเนี่ยหางเทียผมลืมดิ <laughs> บ่าวอิสระ บางเทื่อลืมนะพี่น้อง เอามันน้ำตื้นได้พอเอาหมองนี่ พุ่นจะลงไปเลิกๆเลยตัวใหญ่แท้พอ นี่แหละครับผม ลูกดำมุ่นพี่น้อง ว้าแต่ว่าแหบ่แตกพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอารุ่นพี่น้องรุ่น
เดี๋ยวมึงย่างโค้งไปน้ำเดียว
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น จังไหนก็ต้องรุ่นละเพราะว่ามันแหมันก็ซ้ำนั่นละแหก็เอาเจาะมันแหบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องรุ่นเพราะว่ามันไม่ได้ลงน้ำเลิกนะพอเอาผมว่า มันน้ำตื้น ป่ามันแล่นเร็วมันแล่นทันโอ้ยต้องลงน้ำมันเลิกผมว่า คันลงน้ำมันเลิกจะย่างลงไปจังหน่อยดูเอา จะลงยางลงไปจักเพียงเอวดอกกะวานดูเอาลองดู ผมว่าต้องได้ละ
ได้
จะย่างลงไปอีกจังไหนมันก็ได้ลงไปแล้วนะ
มาเร็วๆกูแสดงดู
ค่อยๆย่างลงไป
เอากูแสดงดู
ค่อยๆย่างลงไปจักเพียงเอวเดี๋ยวเขาก็วานเลยมึงน้ำมึงเลือกพุ่นน่ะ
เอาพี่
จัดไปพี่น้องกำลังทายอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านใน FC เฮาบ้านในเต็มหลายเอเลียสินลืมลมเพื่อน <laughs> มันหายก็ถุงปุ๋ยสินพุ่นนี่เนาะ เพิ่นแล้วมึงมันพลอยเหลี่ยมลงไปพุ่นน่ะพลอยเหลี่ยมมันพลอยเหลี่ยม <laughs> ไอ้ว่าพลอยเหลี่ยม จัดไปพี่น้องลงเลิกลงเลิก สุดแขนเลยมันมีเอ็นอยู่น่ะ
โอ้ย
โอ้ยแต่ว่าแหที่พอแตกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้กิน
ซ้ำถิ่มก้อนโสลงน้ำ
โอ้บ่จักว่า
ซ้ำถิ่มก้อนโสลงน้ำพี่น้องเอ้ย คันมันบ่าวอิสระนี่คันน้ำบ่ท่วมคอนี่บ่าวอิสระลงเด้ มันน้ำท่วมคอซื่อๆเด้บ่าวอิสระเลยบ่กล้าลง <laughs> มัน
เดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวบัดนี้สิแสดงได้บัดนี้ได้แสดงได้ครับแสดงครับบัดนี้
เอาเลยบาทนี่ เอาเลยบาทนี่หนุ่มหน้านครพนมสิลงน้ำพี่น้อง เอาจัดไป เนี่ยคุณลงไปส่งงาน
โอ้ไม่ได้บอกว่า
<laughs> คุณลงไปส่งนั่นเหรอบัว โทรศัพท์ได้ป่ะเนี่ย
ต้องแสดงกันพูดเอาไว้แล้ว
กล้องเนี่ยกล้องเอาไว้แล้วบ่
ปลาตัวนี้มันเป็น
โอ้ไม่สั่งล้างอยู่สิ่งที่เฮ็ดจังได๋ โอ้มันตื่นเนาะ พูดแล้วล่ะป้า ป้าผมว่าป้าพูดแล้วทั้งพูดแล้ว มันหนีป้าป้า ป้าเหรอ พูดมันหนีมันไปอยู่ต้องพูดตรงนั้น
รอดเฮาดอกบ่รอดเฮาดอก
เห็นวะ
ตัดป่าขังไว้แล้วครับ
ว้ายซ้ำปลาค้างไว้แล้วมันแตกจำยามาปานนั้นเนาะซ้ำหมูปลาซิวเนาะ โอ้ยสมมุติมันสินั่นแล้ว เบิ่งปลาแล้วสิเฮ็ดพี่น้องมาที่นี่ ดูนะครับผม หนุ่มนานครพนมมันว่าเสียขาดจ้องป้องแจงแปง ตามหาน้องนางตั้งแต่เดือน3เพิ่นว่า ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ครับผมครับผมดึงให้พี่น้องดึงให้ซุ่มให้จังไหม <laughs> ซุ่มกล้องเข้ามาพี่น้อง ดึงเข้ามาพี่น้อง จัดไป เอาจวดพี่น้องจวดเอ้ย โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด แตกดีเลยเฮีย อย่ามันโคมหินนะพ่อเอ้ย อย่ามันโคมหินนะอีพ่อเอ้ยโอ้เข้าแล้วพ่อเอ้ย ไฟจวดจวดเลยพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้เอารุ่นขึ้นมาพ่อ รุ่นขึ้นมาพ่อรุ่นขึ้นมา มันอยู่ไก่แดงหน่อยพี่น้อง ขออนุญาตซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม รุ่นพี่น้องรุ่น ได้บ่น่ะ
โอ้มาที่รอดกว่าทางนี้
แม่นบ่
โอ้ยเดี๋ยวอย่างเบิ่ง
ซ้ำปลาเลี้ยงไว้
โอ้ยทำป่าเลี้ยงไว้
<laughs> โอ้ยแม่นบ่สมควรคุยบ่ได้พ่อข่อยเอ้ย
นี่ครับเบิ่งเด้อ
สึงเอาขึ้นมาเบิ่งมันก็นะ <laughs> ถือก้อนหิน <laughs> ถือก้อนหินบ่พ่อ
อ๋อมีแต่ป่าล้วนๆจังว่ะ
ปลาบ่ ปลาซิ่วอ้าวบ่
เอาตัวน้อยบ่เอา
<laughs> โอ้แน่นอนเด้อวะ โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยบัดที่เนี่ย นั่นละมันไปรีอยู่วงนั่นก็ยังมาเหือ
พ่อ
โอ้ยก็พ่อเราป่านนี้เนาะ
ไล่มันมาจะถึงก็ จัดการ
มันไปรีอยู่แก่นั้นป่าน่ะซ้ำป่าเลี้ยงไว้ก็ยังมาเหือ
ป่าเลี้ยงไว้พวกเราเลือกเอาตัวใหญ่พี่น้องตัวน้อย
ครับผมครับผมเอามาแล้วพี่น้อง
นี่นะ เอา
เฮ้ยมาเบิ่งกันพี่น้องบัดที่นี่
เลือกเอาตัวใหญ่เฮา
คัดใส่คัดใส่ครับ
โอ้ยเบิ่งตัวปลาด้วยพี่น้องเอ้ย ปานนี้มันเฮาเลี้ยงไว้ 3-4 เดือนยังไม่ใหญ่ปานนี้ <laughs> เลี้ยงได้ 3-4 เดือนนี่กินหัวอาหารมันตั้ง 8 สอบยังไม่ใหญ่ปานนี้แม่นบ่พ่อเดี่ยม
แม่นครับแม่น
<laughs> โอ้ย
แม่นแล้วครับพี่น้อง
อันนี้ภาษายังเขาบ่ได้เลี้ยง
ปลาเลี้ยงไว้โดนแล้ว
โดนๆเขาเอาขนมปังมาหยอดมันกิน <laughs>
นี่ครับปาน
ปลาในเมืองเขากินเขาเจ้ากินขนมปังนะพี่น้องเนาะปลาที่โตพี่น้อง
มึงดูขนาดมึงดูขนาด
ถอดที่ฟ้ามันโน่พี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณจัก
7 ขีด
7 ขีดประมาณนี้ ประมาณ7 ขีดพี่น้องตัวนี้อ๋อ
เอาเลือกเอา
7 ขีดพี่น้อง
เลือกเอา ตัวน้อยเบาด้วยเอาตัวใหญ่
ตัวน้อยทอดแซ่บเด้อ
โอ้ตัวน้อยมันทอดแซ่บเด้พ่อเอ้ยแพ้หลังออกดีตากแดดมันแห้งเร็วนะ
เออมันจะบ่หล่น มันบ่หล่นกระทะเนาะ
มันลงกระทะพร้อม ตากแดดแห้งๆนี่ทอดได้แซ่บกรอบพร้อมตัวอย่างเงี้ยเนี่ยกระดูกมันบ่กรอบได้เลย
โอ้ย ยังได้ปานนั่น
แม่น
แม่นบ่พ่อ
ตัวแล้วปานในเมื่อกี้นะมึงนะโอ้ย
นั่นล่ะผมว่าอยู่เนี่ย
ใส่บุ ในหมอคือฮะ
เดี๋ยว
มันมีแล้วมันตื่นเฮาน่ะ
มันต้องถึงฝีมือหนุ่มหน้านครพนมนี่ตัวนี้แม่
แม่นอยู่ อย่ามันเข้าไรป่าหรือว่ามันป่า
ลุ่ม น้ำชีบ่นี่ว่าไง
ลุมน้ำชีก็ลุมน้ำโขงเนาะ
ลุ่มน้ำโขงบ่คนละอย่างเนาะ
ปลายังเนี่ยเสียอยู่บ่นปลายัง
โอ้นั่นล่ะน้องของแซ่บมันน่ะ
ยังปลายัง
เขาเจ้าเอิ้นป่าหยังหือ
ว่าหมอสี
ป่าหมอสี
เดี๋ยวนี้มันกัดคุยเนี่ยปลาเนี่ยพอเลย
ป่าหมอสีได้อพอเอ้ย
ปลาเนี่ยมันกัดเนี่ย
ปลามีแต่รุ่นยังไงใส่ยังไงแล้วน้องวันนี้เนาะตัวนี้มันงูแดงจึงครึ่งพี่น้องมึงสีดูพี่น้องโอ้สีแต้มแก้ม แก้มกระพงพี่น้องโอ
ป้ลาอะไร
ย
ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร
ปลาหมอสีครับผมนี่ตัวนี้ปลาหมอสีกินได้
นี่กินได้บ่เนี่ย โอ้
กินได้กินได้กินได้ ขนาดปลากัดยังกินได้เลย
ปลากัดบ่
หมกใส่หม้อเอาเนาะใส่ผักอีตู
<laughs> เอออันนี้ต้องไป ผักนางตูอ่ะ
<laughs> ใส่ผักนางตูสุดยอดเลยแซ่บเหมือนเดิม แต่ปลาซิวขี้ขมๆเขายังกินแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
โอ้ตาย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  แล่นลงหินมันโอ้ได้หลายดอกเลยมัน6 7 8 ดอกคุณบ่
ดอกเดียวดอกเดียวเลยครับนี่
ดอกเดียวได้ตั้งว่า
ดอกแปดดอกเลยวันดอกเดียวเนี่ย
นอนเจ็ดเลยบ่
นอนเจ็ดเลยครับ
นี่พี่น้อง เบิ่งเสี้ยนเด้อพี่น้องเบอร์8พี่น้องเอ้ยหนุ่มนานครพนม เพียงในพ่อเฮาบัดนี้ ป๊าดอีพ่อเอ้ยเบิ่งดูของมึงตัวปลาเด้อพี่น้อง
ประมาณ 7-8 โล
ซ้ำเนี่ยเก็บไปโล ไอ้ยังได้สิกินเรือนี่
ให้ได้สิกินเบิร์ด
ไปพ่อพิษบ่
ก็เปลี่ยนท้อง
โอ้ยจะได้สิกินเหลือ
เฮ็ดไหนสิกินเบิร์ด
โอ้ยจะได้สิกินเบิดก็ว่าสัญญาเว้ยเฮ็ดจะได้สิกินเหลือนะ
ก็เปลี่ยนท้อง
แสดงว่าผมว่าผิดพี่น้องโอ้เนี่ยมันจะขวมนี่ ไปแล้วครับหนุ่มหน้าพนมนครพนมมันว่าขออีกดอกที่สอง ดอกนี่ผมว่าฟ้าวกันมาทั้งฟังนี่ ฟ้าผมว่าฟ้าวเด้ฟังนี่
ว่าอะไรอย่างมันบนอย่างเนี้ย จอบใคร
จอบยังอีก จอบมันไกลไปเสียผู้บันพี่น้องเอ้ยบัน ไอ้เลียดสินลงเพื่อนปุ่น บ่แตกซ้ำพี่น้องน่าอาย
ใช่อยู่กล่องบอด
เห็นอยู่กล้องก็เห็นอยู่ เห็นเพราะไอ้เงาะสินนี่แหละ
โอ้ยจะละอายเลยบัดนี้
ซุ่มพร้อมนี่ <laughs> ซุ่มกล้องไงพร้อมอย่างดีเลย ซ้ำมัน ทีมไป
มาได้เดียวเดียวเลยเนาะ
ซ้ำที่มันก้อนโสลงน้ำล่ะพี่น้อง
ปลาตัวนี้ตาบอด
ผมว่าขึ้นมาหม่องเก่าเวลาหม่องมันสิได้ปลาเพราะว่า มาขวดหม่องนี้มันโดนแล้วเด้พูดมันย้ายไปฝั่งนั้นปลา แสดงว่าเราสิล่อให้ปลาไปฝั่งนู่น เราจังสิไปเอาหม่องเก่า เออ เราก็บ่ธรรมดาเด้
พ่อใหญ่นี่เราสลาดอยู่เลย
เออเราก็ฉลาดอยู่นี่เนาะก็ได้
อันนี้ให้โลน้ำเน่าแห้งไปไหนดอกนั่น
เออ ฟังแต่ว่าทำงานธนาคารเนาะ 3-4 ปีเนาะมื้อนี้เหตุผลบ่ได้ไปปูนหมดแล้วพี่น้อง ปูนเราเบิดเราเลยบ่ได้ไป ขออนุญาตดึงมาจังหน่อยนะพี่น้องนะ เป็นจังได๋ซุมื้อนี่ครับ สำบายดีอยู่บ่
ครับสบายดีครับ
บ่ได้เห็นพ่อกันโดนแล้ว
กับประมาณเกือบ2 อาทิตย์เนาะ
หมอโอ้
โอ้อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าๆ
อาทิตย์กว่านะครับเนาะ
ครับตกจังหวะนี่ก็พอดี2 อาทิตย์ละเต็ม 2 อาทิตย์เต็ม
เพราะว่าช่วงนี้ซับจาง ผู้ใดวันที่10เจอกันไหม
ๆมีคนถามหาอยู่เด้
ใครล่ะ
ร้านคาราโอเกะเจ้าของร้านมันถามหา
ถามหาผมอีก
เพิ่นว่า
เป็นหนี้
ไอ้ลูกพี่ ป่านไหนสิพาอัน
ยัง
มันยังก็ยังเอิ้นกันมาที่นี่ แหของบ่ <laughs> ว่าจะมาแหของได้อพี่น้อง แหของวะ แหของพี่น้องเอ้ย ข้าหินลงบ่ได้บัดนี้เสี้ยนน้ำมูลมันว่าลงบ่ได้ <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มันหาบ่เห็นพี่น้องมันบังปลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอิสระก็บ่ได้ลงน้ำพี่น้องบ่าวอิสระนั่งอยู่เทิงก้อนหิน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก็ยังไม่เบิ่งอีกเสียนะพี่น้อง มันขวางขี้หิน มันของปลุกยักษ์บ่พี่น้อง เดี๋ยวก็จะเกิดว่าจะให้เบิ่งใหม่อีกทีนึงพี่น้อง
เอาอิสระบางนู่นน่ะ มันจะหาตัวใหญ่ๆทำนี่ยังวะ
มาแล้วพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไงจะเอื้อนกันเมื่อกี้ดิ
ตัวใหญ่มันไปเนาะ เดี๋ยวอีกปันนึงเอาอีกปันนึง
คือจัง ว่า มันแหของ
เอ๊ะว่าคอยต้มของมันมันจะได้หลายเนาะ
โอ้คอยตุ่ม
ต้มตุ้มตุ้มของมาตุ้มของมาครับตัวใหญ่มันจะบุรุษเนาะเวลาเขาดึงเนาะ
ว่ามันแหของกันบ่ซั่นโอ้ยตัวนี้ก็ยังแน่นอนเด้อบ่ ตัวนี้บ่โลพุ่นบ่นี่ โลพุ่นแล้วตัวนี้
เอ้ยตัวใหญ่เป็นเนาะเหลืองเนาะ
ตัวนี้สิเป็นโลพุ่นแล้วว่าตัวนี้
แม่นครับ
ถึงบ่พ่อเหลี่ยม
ได้บ่
ถึงเนาะ
ประมาณ
ประมาณโลอยู่เนี่ยผมว่าเนาะ
เปลี่ยนลูกครึ่งอยู่นะ
โลกว่าอยู่เด้นี่
ประมาณเลยครับ
โลกว่าอยู่
โอ้เหี่ยวเสียเหี่ยวอกนี
อ๋อเหนียว เหนียว่แตกเลย
มีการเหี่ยวป่าเหี่ยวครับเบิ่งก็เคยเห็น
เ
เบิ่งครับเหนี
บ่ป่าเหี่ยวครับ
อิด
ยวแตกเลยครับ
เคยเห็นปลาเนียนเหี่ยววะพี่น้อง
นี่แหละครับขี้แตกเหี่ยวเหี่ยวครับเบิ่งเอาครับ
เบิ่งว่าพี่น้องเคยเห็นปลาเนียนเหี่ยววะ
เบิ่งครับเบิ่งค่อยมาครับเบิ่งค่อยมา
โอ้แม่นบ่โอ้เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเอ้ยมึงโง่เหี่ยวไม่เหี่ยวพี่น้อง ยังไม่ได้สุดอยู่ มึงโง่โอ้ผู้ใดเคยเห็นป่าเหี่ยววะพี่น้อง
ป่าเหี่ยว
ปลาเยี่ยวปลาพี่น้องปลาเยี่ยวพี่น้อง เคยเห็นบ่พระเจ้าอ่ะแต่พัดเกิดขึ้นมาไงเป็นคนมาเนี่ยเคยเห็นปลาเยี่ยวบ่ ผมก็เคยเห็นเท่าแรกเลยล่ะ
เอาอีกจักบาทเนาะเอาอีกจักบาทเด้อ
พอแล้ว อีโน่อีน้องเลย
เอาอีกบาทเด้อบาทเด้อ บาทเดียวบาทเดียว
ขี้แตกเหี่ยวเหียคือจังเพิ่นว่าอยู่ตัวนี้
เอาตัวใหญ่เลยโอ้ตัวใหญ่เท่าไหร่เด้อ
นี่แหละเวลาเขาคัดเขาไทยขี้แตกเหี่ยวเหียนว่า
โอ้ยลงไปแล้วครับ ปลาบูดเนาะปลาเลี้ยงเนาะอันนี้ป้ลาเลี้ยงนะครับเนี่ย
โอ ปลาเลี้ยงพี่น้องตัวนี้ก็ประมาณ6 ขีดเนาะ5-6 ขีด2 ตัวโลเนาะ2 ตัวโล
โอ้ยถ้าเราของหลายคนนี่ได้ป่าเนี่ย
<laughs> ยัดไปบัดเหนียวเอาอีกแล้วครับผมโอ้เราหมันเลยวะ
ออเดอร์เมืองไทยปลาแห้งไต้หวันสั่งได้นะครับ
หนุ่มหน้านครพนม เออได้เด้
ได้นะครับออเดอร์
ถ้ามีออเดอร์นะ
เปิด เขาเปิดออเดอร์ครับ
เปิดออเดอร์ไว้วะเนี่ยเอาอีนี่บ่พ่อเหลี่ยม
เอาครับ
จัดส่งแบบไหนเนี่ยไปที่นี่
จัดส่งไปที่นี่แล้ว
ไปที่นี่ไต้หวันเลย
ไปที่ไต้หวันเลยครับ
ปลาแห้งกันวะ
ปลาแห้งไต้หวัน
ปลาแห้งไต้หวันเด้อปะนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มองไหนเขาว่านั่นเขาว่านั่นมันปลาดุกขนาดมองไหนพุ
มีแต่ตัวไงมักรุ่นน้อยรุ่นไง โอ้
ปลาหักหามองน้ำเรา
สั่งน้ำพอเหลี่ยมเลยเด้อพอ ผู้ใดก็ได้ เปิดโทษเด้
เบอร์เราจำบ่ได้
อ้าวเบอร์โทรจำไม่ได้
ติดตามเพจบ่าวอิสละนะครับ
เอาบ่าวอิสระ
โอ้บ่าวอิสระ
<laughs> เอาขั้นติดตามเพจบ่าวอิสระก็ติดตามว่าเพจนี่ ลงคลิกไว้ใต้ลิงก์พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอิสระสิตอบเบิดทุกอย่างทุกแนวพี่น้องเลย ผู้ใดต้องการ เพิ่นว่ามันสั่งไปแหงได้เดี๋ยวบ่าวอิสระสั่งให้พี่น้อง เอาไปบัดนี้เนี่ยหนุ่มน้าความพนม มันยังเฉียดร้อยน้ำก้นหมดนะพ่อ เฉียดน้อยร้อยน้ำก้นหมดน่ะ สายใดก็ยังบ่ <laughs> โอ้สายใด ไปพี่น้องไปเอาเรากับว่าเราสลัดที่กันละไป เราล่อป่าไปทั้งพุ่นแล้วว่าเอาแท้ละมึงเนี่ย จัดพี่น้องจัดมันว่าจวด ลองมึงบัดพี่น้องเอา
เฝ้า รอบที่มีเฝ้านะ
งอขึ้ นมาบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวคิดว่าบ่ฟ้าว เราเสือบังเก่าแล้วเนี่ย แต่ว่าอย่าสิไปพ่อบังมัน มวยเล็กมันสีก็ดีขึ้นมาเด้อมันสิแหของได้พี่น้องเอ้ย ห้องแขโอ้ยแหของ <laughs> จัดสันแม่ไปเฮ็ดหยังไปถ่ายมันบ่อนกันบ่นี่ ถ่ายไปถ่ายมันบ่อนพนักย่างไปแล้วถ่ายปลาบ่อนพี่น้อง ปลายังได้สิบ่อนไปย่ามนั่นสินี่ เอาซะแม่จั่วซะแม่ เออ มองดูบ่อนพี่น้อง
ล่างแหล่างแหนี่
ลากแหนะครับ
ว่างแหว่างสนุกนี่
ล่างแหครับล่าง
โอ้ล่างแห
ล่างแหครับแห
โอ้ย
ไปไป พอละ
มามาพี่น้องมาบ่คือดอกผมว่า ล่างแหมันนะ <laughs> เพิ่นได้สองสามรอบ <laughs> เพิ่นเจ้าอีกไปเด้อหมาเก่าเพิ่นว่า เพิ่นยังก็ยามเก่าได้เฒ่ายังก็หมาเก่า ยามเก่าหมาเฒ่าได้เลี้ยนมันว่า <laughs> ผู้เฒ่าว่าเนาะ <laughs> เออเพิ่นเหลือแล้วแยกซ้ายแยกขวาบ่เด้เพิ่น ป่าได้ยินเสียงป่ามันฮ้องบ่เด้ อ๋อจัดไปพี่น้องจัดไป จอบปลาบ่อนพี่น้องเอ้ยจวดโอ้ยแตกดีอุ้ยว่าแต่ดิ
ได้ดีเลยผม
สุดยอดแต่ว่าบ่เนี่ยนี่แต่มันน้ำลึก
เออพวกแบ่งไปเที่ยวใส่
ไป ขี่จักรยานไปเสพโทรหาเขาเมื่อกี้นี่ บ่มาง่ายดอกมื้อแรงพุ่นล่ะว่าซั่น
ไฮเซ
จักตึกไปพุ่นมันตึกใบยกมันพากันไป <laughs> พากันไปเที่ยวตึกใบยกไปนี่บ่คิดว่า เอาพี่น้องมา เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ บ่าวอิสระขอจบไว้ในณที่นี้นะครับน้องผม ผู้ใดกดติดตามมาในณที่นี้ในคลิปนี้นะครับผม หรือว่าคลิปต่อไป ถ้าครบ 1,000 ซับเมื่อใด บ่าวอิสระสิแจกนาฬิกาอีก 10 เรือนพี่น้อง นะครับผม ซอยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้บ่าวอิสระนำ นะครับเนาะ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ถ้าคลิปตรงนี้บ่มัก มีความสามารถเลื่อนผ่านได้ไปเบิ่งคลิปหน้าก็ได้พี่น้องแต่ว่าขอให้กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอิสระก็บอกแล้วว่า ถ้าครบ 1,000 ซับเมื่อใด แจกนาฬิกา10 เรือนพี่น้องนาฬิกาไต้หวันของนอกพี่น้องของนอกของไต้หวันนี่แหละ งามพี่น้องงาม ของผู้หญิงสิมีหารุ่น ของผู้ชายอีกสิมีหารุ่น เสียวอย่างละหาพี่น้อง แต่ว่า FC นี่จักสิตกของผู้ใดผมก็บ่รู้กัน ฮอดมื้อนั้นก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิแจกครับผม แล้วก็สิมีเบอร์ตอกเบอร์โทรเดี๋ยวผมส่งให้เลย เรียบร้อยบ่ต้องหยังค่าส่งหยังของผมเอง ครับผมแต่ว่าก็ขอกดติดตามไว้ ครบ 1,000 ซับเพื่อใด ครบ 1,000 Subscribe กดติดตามให้ 1,000 ซับมื้อนั้นผมแจกทันทีเลยเสียบเลื่อนสำหรับมื้อนี้ขอสวัสดีกล่าวคำว่า สวัสดีขอให้ FC ทุกคน มีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับผม